สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ ดร.ปรางทิพย์ ยุวนนท์นะคะ วันนี้ดิฉันนางสาวณัฐสรสุขสารนมรกุล ได้มาเป็นพิธีกรในการดำเนินรายการมุมมองทางด้านกีฬากับท่านดร.ปรางทิพย์ ยุวนนท์นะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะรบกวนดร.ปรางทิพย์ในการแนะนำประวัติส่วนตัวในด้านวิชาการให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบหน่อยค่ะ
ค่ะ ปรางทิพย์ยุวานนท์จบการศึกษาตั้งแต่ประถมปีที่1จนถึงมัธยมศึกษาปีที่5นะคะที่โรงเรียนเขมาสิริอนุสรณ์ซึ่งเป็นโรงเรียนผู้หญิงล้วนเลยนะคะในขณะนั้นแล้วก็จบปริญญาตรีทางด้านสังคมศึกษาจากวิทยาลัยครูสวนดุสิตก็เป็นผู้หญิงล้วนอีก4ปีเลย
ค่ะ
นะคะจบปริญญาโท MBA สาขาการตลาดรุ่นแรกของมหาวิทยาลัยสยามแล้วก็จบปริญญาเอกทางด้าน International Management จาก University of South Australia ค่ะ
ค่ะ และในประวัติด้านการกีฬาล่ะคะท่านดร.คะ
ในด้านการกีฬาต้องบอกว่าเป็นคนที่รักกีฬามาตั้งแต่เกิดเลยในสายเลือดเนื่องจากว่าตอนที่เกิดมาเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ ชอบดูกีฬา
อ๋อ
นะคะแล้วก็ น่าจะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความสูง
โอ้โห
170 ซึ่งในขณะนั้นน่ะก็จะเป็นผู้หญิงที่เวลาไปโรงเรียนเนี่ยเราจะยืนเป็นหัวแถว
ค่ะ
ไม่อันดับหนึ่งก็อันดับที่2นะคะอยู่เวลาเรียงลำดับไหล
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่ถูกให้จับให้ไปเล่นกีฬาไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลวอลเลย์บอลวิ่งแข่งหรืออะไรก็ตามนะคะก็จะทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เป็นหุ่นนักกีฬา
อ๋อ
มาตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งเวลามีกิจกรรม คุณพ่อเนี่ยจะเป็นคนที่พาตอนเช้าๆถ้าบอกว่าไปวิ่งแข่ง เช้าๆคุณพ่อก็จะออกกำลังกายเราก็จะตื่นตั้งแต่ท้องฟ้ายังไม่สว่างเลยนะคะแล้วก็ออกไปวิ่งกับคุณพ่อ วิ่งกันสองคนวิ่งแถวๆบ้านบ้างอะไรบ้านเหมือนจ็อกกิ้งอะค่ะแต่ลูกก็จะได้ออกกำลังกายดังนั้นก็ จากการที่คุณพ่อคุณแม่อาหารด้วย ได้ทานนมทุกวัน อย่างน้อยวันหนึ่งแก้วสองแก้วแล้วก็อาหารเช้าเนี่ยคือไข่หนึ่งฟองผักต้มแล้วก็ขนมปัง1ชิ้น2ชิ้นแล้วก็เนื้อสัตว์นี่คืออาหารเช้าจึงทำให้คิดว่าการที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยดูแลเรื่องโภชนาการที่ดีก็ทำให้เรามีรูปร่างกึ่งกึ่งนักกีฬา
อ๋อ
แต่ทีนี้ก็มีความเชื่ออยู่ตลอดเวลาว่ามีปรัชญาของตัวเองนะคะ
ค่ะ
ว่าคนเราจะสมบูรณ์ได้เนี่ยมันต้องสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ
อื
หนังสือดนตรีและกีฬาคือปรัชญาชีวิต หนังสือนี่คือเราต้องแบบทุกคนอยากเรียนให้เก่ง คุณครูจะได้รัก คุณพ่อคุณแม่จะได้ชื่นชมค่ะ แล้วก็ดนตรีเนี่ยคือเป็นการกล่อมเกลาจิตใจ เวลาเราเครียด เวลาเราเหนื่อยเราจะฟังเพลง เป็นนักดนตรีด้วยนะคะ ชอบเล่นดนตรีด้วย เครื่องดนตรีทุกชนิดเนี่ยคือไล่โดเรมีฟาซอนได้ ไม่ว่าจะเป็นขลุ่ยเมโลดี้หรือ อิเล็กโทรนเปียโน ก็ติ้งต่องติ้งต่องไปได้นะคะ แล้วก็กีฬาคือการเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายให้แข็งแรง ดังนั้นจะเป็นเด็กที่ ร่างกายแข็งแรง ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วย นะคะ แล้วก็จะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย จะสร้างความสมดุลและ balance ในตัวเองตลอดมาค่ะ
อ๋อค่ะแล้วส่วนประวัติทางด้านการบริหารองค์กรล่ะคะ
เนื่องจากว่า คุณพ่อเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่เป็นนักธุรกิจ ดังนั้นในการทำงานเนี่ยเราจะเห็นการบริหารงานของคุณพ่อเนี่ยเป็นองค์กรที่มีพนักงานเยอะมาก
อือฮึ
และพนักงานก็ไม่ค่อยออก ส่วนใหญ่เราไปเนี่ยเราก็จะสวัสดีคุณลุงคุณป้า หรือว่าตั้งแต่สมัยที่เขาหนุ่มๆจนถึงปัจจุบันเนี้ยเราก็ยังเห็นเขาทำงานกับคุณพ่อ เนื่องจากคุณพ่อเนี่ยทำงานเหมือนกับว่าทุกคนในองค์กรเนี่ยเรียกคุณพ่อว่าอาเรียกลุง เจ็บไข้ได้ป่วย2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ออกไปหาออกไปดูออกไปแล เพราะฉะนั้นในการบริหารงานของลูกน้องเนี่ยเราจะเหมือนกับว่าเป็นการปกครองแบบ กึ่งเผด็จการเหมือนกันนะคือคุณพ่อจะดุแต่ดุแบบมีเหตุมีผล แล้วก็เป็นคนที่เอาใจใส่ เอาใจไปใส่ลูกน้อง ดังนั้นหน่วยงานของเราจะเป็นหน่วยงานที่ไม่พนักงานไม่ค่อยเปลี่ยน แล้วก็ทุกคนจะรักองค์กรและทุกคนก็จะรักพ่อ ขนาดเด็กตัวเล็กๆ เรียกคุณพ่อว่าอา ย่าเขาก็เรียกคุณพ่อว่าอา อันนี้ก็เลยเห็นวิธีการบริหารงานจากเล็กๆ จนกระทั่งทุกวันนี้เป็นองค์กรที่ มีได้รับรางวัลในการเรื่องของการบริหารงานจากกระทรวงต่างๆด้วยค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นประวัติโดยส่วนตัวของดร.ปรางทิพย์ ยุวนนท์นะคะเกี่ยวกับด้านกีฬาด้านการบริหารองค์กรนะคะแล้วก็ ด้านความรู้นะคะที่ท่านดร.เนี่ยได้ทำการศึกษามานะคะซึ่งเดี๋ยวในบทต่อไปเราจะมาทำการพูดคุยเกี่ยวกับวิสัยทัศน์นะคะกับดร.ปรางทิพย์กันค่ะ